ถ้าจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องรักแรกของผมก็ต้องย้อนกลับไปสมัยม สอง ครับ ก็ผมก็ชอบผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอชื่อว่ามี่ เป็นผู้หญิงใส่แว่นเรียบร้อยแล้วก็หน้านิ่งๆหน่อย อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นเด็กเนิร์ดอะนะ แต่สิ่งที่ทำให้ผมชอบเธอเลยก็คือรอยยิ้มครับ อ้าวทำไมอ่ะ ผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงจากรอยยิ้มมันผิดเหรอ พอผมรู้ตัวว่าผมชอบเธอเข้าไป ผมก็เลยพยายามตีสนิทกับเพื่อนเธอ เพื่อที่จะได้เป็นเพื่อนกับเธอแล้วก็จีบเธอนะ แต่ก็ดันมารู้ความจริงว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอะ ตอนที่ผมรู้ผมเอ่อรู้สึกว่าเฮ้ย เราทำทั้งหมดไปเพื่ออะไรมันสูญเปล่าไปหมดเลยอะ ผมก็เลยพยายามเฟดหนีออกจากเขา แต่ว่าก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่าผมชอบ มีจริงๆอะ ผมจึงเลือกที่จะชอบเธอต่อไป ขอแค่ได้เห็นรอยยิ้มอันสวยงามของเธอก็มีความสุขแล้วอะ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นคนรักกัน แต่ก็ขอให้เป็นเพื่อนแล้วก็สนิทกัน ได้เห็นรอยยิ้มของมี่ก็มีความสุขพอแล้วล่ะฮะ ส่วนจุดจบของรักแรกนี้ก็คงเป็นเพราะว่าพวกเราเรียนจบม สาม ครับ ผมเลือกที่จะเรียนต่อม สี่ ไปเรียนสายวิทย์คณิตคอม ส่วนเธอก็เรียนสายอาชีพอะนะ ตามแฟนอะ ซึ่งผมเองก็ไม่มีทั้งเบอร์ทั้งไลน์หรือแม้แต่เฟซที่จะบอกความรู้สึกโง่ๆนี้ออกไปอะ ผมจึงออกมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะกดแชร์เพื่อให้คลิปนี้ส่งไปถึงเธอได้ เพื่อที่ผมจะบอกกับเธอว่า กูชอบมึงนะ เพื่อน
ช่วยอยู่กับฉันให้นานกว่านี้ได้เปล่าเธอเคยบอกกับฉันว่าไม่เคยพบไม่อยากเจออย่ามีชีวิตเพื่อคนอย่างฉันเลยเธออย่าเลยให้เธอได้พบกับคนที่รักเธอยังเปิดเผย